สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการสร้างอาชีพหรือรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการทำนาผักบุ้งนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ เรามาดูกันว่าจะมีวิธีการปลูกการทำยังไงนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ พื้นที่ที่ผมจะพามาดูวันนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ของตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็มีการนำพื้นที่นานะครับมาปรับเพื่อให้เป็นแปลงผักบุ้งนะครับ เป็นนาผักบุ้งปลูกในนานะครับ การปลูกผักบุ้งในนานะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำนะครับ มีการผันน้ำจากลำคลองเพื่อให้เข้าสู่พื้นที่นาที่จะทำการปลูกนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่เพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับ ก็ให้ดูสภาพนะครับ ก็เผื่อใครมีความคิดหรือว่ามีพื้นที่จะทำตามก็ก็สามารถสร้างรายได้เสริมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้นะครับสำหรับปักเวลาปลูก สำหรับที่เห็นฝั่งนี้นะครับ เป็นแปลงที่ปลูกนานแล้วนะครับ แล้วก็มีการเก็บขายอยู่เป็นประจำ หากมีพื้นที่ใกล้ๆกับลำคลองนะครับ น่าสนใจนะครับ ดูแลไม่ยาก ในทุกๆเช้าเจ้าของแปลงผักบุ้งนะครับ ก็จะมาเก็บผักบุ้งเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าประจำนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ส่งให้กับแม่ค้าคนกลางที่นำไปขายในตลาดอีกทีนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ แปลงนี้จะไม่ใช้สารเคมีนะครับ จะเน้นปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็ตั้งแต่ไถมาเริ่มวันปลูกปลูกปลูกก็คือ ประมาณสักอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งนั้น ก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย เริ่มถอนหญ้าก่อนถอนหญ้าถอนหญ้านี่เสร็จ ถอนหญ้าที่ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใส่ขี้ไก่รอบแรก ใส่ขี้ไก่รอบแรกประมาณสักอาทิตย์ แล้วก็มาขึ้นขี้แพะ ขี้แพะคือรอบสอง ส่วนมากบางเจ้าก็จะเป็นเดือน แต่ของเราจะสามอาทิตย์พอเราใช้ธรรมชาติ มันจะเร็วกว่า เพื่อที่ว่าพอเราใส่ปุ๊บมันจะได้ไม่ลอยแบบนี้ ถ้าเป็นขี้แพะก็ต้องแช่น้ำก่อนเพอขี้แพะมันมันเป็นตัวเล็กๆงั้นมันต้องแช่น้ำก่อนให้มันให้มัน ฉ่ำตัวก่อนถึงเอามาใส่ทำในท่อ โดยที่ว่าเราไม่ต้องกลัววันผักบุ้งจะเสียอะไรเลย ในวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยค่ะ
อันนี้ต้นที่แยกจากต้นที่ปลูกนานแล้วนะครับ เพื่อนำไปปลูกใหม่นะครับ ก็ใช้ลักษณะนี้นะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ ขนาดสวยสดน่ากินเลยทีเดียวนะครับ มาดูผลของการไม่ใช้สารเคมีกันนะครับ ดูในน้ำครับ มีสัตว์เล็กสัตว์น้อย ลูกอ๊อดเต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นแสดงว่าไม่มีสารเคมี ให้ดูสภาพโดยรวมกันนะครับ เผื่อว่าใครสนใจที่จะทำตามนะครับ ก็สามารถมาดูแนวทางได้นะครับ ในพื้นที่ตำบลทรายขาวนะครับ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ เน้นปุ๋ยคอกนะครับ สิ่งที่ตามมาอีกอย่างนะครับ ที่คาดไม่ถึงก็คือจะมีพวกปลาเยอะมากนะครับ ในแปลงนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูในการใช้ประโยชน์จากแปลงนาพื้นที่นานะครับ เพื่อให้ก่อเกิดรายได้นะครับ ก็เผื่อว่าทุกคนสนใจก็สามารถนำไปเป็นไอเดียได้นะครับ ปลูกผักบุ้งในนานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ